ดีเจสับปะรดขอบีดหน่อยครับร้านผลไม้ใส่ได้ทั้งชายหญิงเริ่มต้นที่เก้าเพชรเท่านั้นการันตีได้กระโปรงกล้วยภายในการหมุนรอบที่หก มาอีกแล้วนะฮะกิจกรรมเก้าเพชรเป็นคำที่ใช้ล่อซื้อลูกค้าได้หลายรอบเลยนะจำนวนนี้ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหมุนแปดทีการันตีกินเกลือ ก็กินเกลือกันจนเค็มเป็นประจำแทบทุกสัปดาห์เลยนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้สังเกตว่าตู้แปดทีมาบ่อยมากเลยนะเมื่อวานก่อนเราเพิ่งจะดูไอ้ชุดทูเลนแปดทีไปใช่ไหมครับแล้วก็มันมีอีกมากมายที่เป็นกิจกรรมแปดทีส่วนวันนี้ก็ยังคงอยู่ในคอนเซปต์เดิมครับแปดทีมีเกลือแน่นอน ของรางวัลใหญ่นะครับรอบนี้ก็คือเป็นชุดมนุษย์สับปะรดหรือเปล่า Pineapple ดูทรงและใช่แน่นอนนะหัวนี่คือแบบเป็นสับปะรดนะครับและตรงที่เขียนว่าอะไรดูเพิ่มอ๋อมันเป็นหนึ่งในคอลเลกชันอันนี้ใช่ไหมมีอะไรด้วยเนี่ยแบรนด์ Point เฮ้ยผมได้หนึ่งร้อยแต้มแล้วหรอสามารถกด รับอะไรอ่ะมันคือลูกอะไรเนี่ย ลูกอะไรใครรู้บอกทีแก้วมังกรหรือเปล่าใส่แว่นนอนอาบแดดเก้าอี้ชายหาดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าแบรนด์นะฮะเราสามารถกดเข้ามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับชุดต่างๆที่อยู่ในคอลเลคชันนั้นๆและถ้าเกิดว่าเรามี point เนี่ยก็รับของรางวัลติดไม้ติดมือกลับไปได้นะครับ เนี่ยก็มีหลายแบรนด์เลยลองจิ้มมาดูแล้วกันนะฮะชุดใหม่ๆผมว่าน่าจะทยอยออกมาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ อ่ะกลับมากันที่ชุดสับปะรดกันต่อนะครับของรางวัลรองเนี่ยจะเป็นไอ้เจ้าตะกร้าผลไม้อันนี้กล่องดวงใจสาย
Okay.
healthy ก็ดูแบบเรียบๆนะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรและอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราหมุนครบหกครั้งเราจะได้เป็นกระโปรงกล้วยอันนี้นะครับโหนี่มันกล้วยหอมจอมซน
นายคิดเหมือนฉันคิดหรือเปล่าบีหนึ่ง
เอ๊ะกำลังคิดอยู่เหมือนกันนะ บีสอง
นายคิดเหมือนฉันไหม บี หนึ่ง ฉันก็คิดว่ามันดูแบ๊วๆดีนะ บี สอง เอากล้วยหอมมาร้อยเป็นกระโปรงนะครับมาลุยเลยละกันนะครับเลือกของไม่ต้องการออกสองชิ้นกดยืนยันกดตกลงไปนะแล้วก็เริ่มหมุนนะครับครั้งแรกเก้าเพชรป๊าบแรกครับมา เฮ้ย อ้าวกล่องดวงใจมาก่อนบุญมีนะเนี่ยวันนี้บุญมีแต่กำบัง ได้ของรางวัลรองแม่ทำไมไม่ได้ของใหญ่จะได้กลายเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทย หมุนทีเดียวได้ของใหญ่เลยอะไรแบบนี้อ่ะเพราะฉะนั้นก็รัวกันต่อนะครับผมว่าชิ้นสุดท้ายเหมือนเดิมไม่ต้องลุ้น กดรัวไปเรื่อยๆมีเพชรเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมด มาแล้วครับ แพ็ค Pineapple สปีเป็นชุดแบบว่าสี่ชิ้นนะหนึ่งเซตเนี่ยไม่ใช่ชุดคลุมทั้งตัวนะครับ
Okay.
สวมใส่ไปแล้วก็อย่าลืมกดรับไอ้เจ้ากล้วยหอมจอมซนอันนี้ด้วยเอาไว้ใส่เล่นนะ ส่วนกล่องดวงใจที่ผมได้มาทั้งสองอันเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่มีเอฟเฟกต์ทั้งคู่เลยนะครับ อันที่ได้มาจากในตู้มันก็จะดูแบบเป็นตะกร้าผลไม้จืดๆ ส่วนอันที่ได้มาจากหน้าแบรนด์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับมีลูกเล่นนั่งเก้าอี้ชายหาดหน่อยนึง เดี๋ยวผมใส่อันนี้ไปเล่นดีกว่านะ ดูน่าสนใจกว่า ส่วนชุดมนุษย์สับปะรดแล้วก็ mini skirt banana เนี่ย ผู้ชายใส่แล้วมันดูตลกยังไงก็ไม่รู้มันทะลุเสื้อ แต่ถ้าผู้หญิงใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ดูมีความเซ็กซี่เพิ่มขึ้นมานิดนึง นี่เป็นไงเหมือนออกแนวสาวชาวเกาะ ไหนขอใส่พร้อมเต้นเพลงต๊อกต๊อกสักเพลงหนึ่ง สาม สอง หนึ่งอ่า เป็นไงกระโปรงกล้วย ถ้าเกิดหิวก็คือหยิบกินได้เลยอ่ะ สรุปนะครับ กิจกรรมนี้มนุษย์ชุดสับปะรดผมโดนไปกี่เพชร คุณผู้ชมก็ดูได้จากบนหน้าจอนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองใส่ชุดนี้ไปโดดร่มกันไปดูซิว่าใส่เล่นในเกมเนี่ย มันจะโหดขนาดไหน ไอ้เจ้าหัวสับปะรดเนี่ย แหมผมเลยอยากรู้จริงๆเลย อ่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับมาครับ วันนี้ลุยกันกับยอดมนุษย์ชุดหัวสับปะรด แม่พูดถึงสับปะรดแล้วก็รู้สึกเข็ดฟันนิดๆนะ เป็นผลไม้ที่กินแล้วมีทั้งความหวานความเปรี้ยวนะครับ ก็คือถ้าแช่เย็นๆเนี่ย เอาหยิบออกมากินเนี่ยแบบรู้สึกสดชื่นเลยนะ สับปะรดแตงโมเนี่ยเป็นผลไม้ที่เหมาะกับหน้าร้อนนะครับ แต่กินเยอะมากไปก็ไม่ดีนะ เพราะว่ามันจะเปลืองเงิน <laughs> ต้องกินพอประมาณนะครับ กินเยอะแล้วเดี๋ยวไม่มีตังค์กินหนม ต้องแบ่งเงินไปซื้ออุ๊ย มีคนเต็มบ้านเลย ผมจะรอดไหมครับเนี่ย เมื่อกี้ลงกันประมาณ ยี่สิบ คนอะหลังเนี้ย เนี่ยยิงกันตุมตามตุมตาม มาจังหวะนี้ผมได้ปืนคู่แล้ว ปืนคู่ใส่นัวไม่กลัวใคร เอ้า แจ็คกี้ล้ม เฮ้ย ล้มหนึ่งไปก่อนนะ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ล้มสองไป ล้มสามไป รีบซ้ำ อย่าให้ผุดให้เกิด อุ๊ย แต่กระสุนจะหมดเปลี่ยนปืนแป๊บ นี่
Triple kill.
ยิงด้วยปืนคู่ แต่ว่าตายด้วยยิงยุง ปืนคู่มีประโยชน์มากช่วงต้นเกมเวลานัวกันในบ้านนะครับ มันรูดสนุก แต่ว่าข้อเสียคือกระสุนมันหมดเยอะไปหน่อย ยิงยิงอยู่บางทีกว่าจะรู้ตัว กระสุนหมดแล้ว ตายเลย รู้ตัวตอนตายนั่นแหละ เดี๋ยวชุบแจ็คกี้ก่อน เมื่อกี้ไปช่วยไม่ทัน ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก นัวจัดแปะกับระเบิดดักไว้ เผื่อมีผู้โชคดีวิ่งขึ้นมาเหยียบเอาละตอนนี้เราตั้งตัวได้แล้วได้เวลาออกล่า อุ๊ย กำลังจะลาด โดนลาดตัดหน้า ล้มสอง ไม่ให้ดึงครับ
Kill. Dominating.
นอน นอนวิ่งไปไหน นอนวิ่งออกมาทำไมจริงๆต้องแอบอยู่หลังไอวอลก่อนนะแล้ววิ่งหนีไปชุบที่อื่น
Okay.
นอนวิ่งมาแบบนี้ตายฟรีนะจ๊ะแหม่ลงมาแป๊บเดียวหกคนมันดีจริงๆเฮ้ย ว่าไงเสื้อม่วง เสื้อคุ้นๆนะเฮ้ย วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน น้องเท่ เท่สมชื่อดูดของแป๊บลงมาแป๊บเดียวแปดคิวเออนัวใช้ได้ขอแบบนี้ทุกเกมเลยได้ไหม ช่วงปิดเทอมรู้สึกว่าเราจะไม่ค่อยเจอบอทกันนะครับลงมานี่ได้ยิงกับคนตัวเป็นๆนี่มาดูกล่องศพกันดีกว่าใครรู้ว่ามันคือตัวอะไรช่วยบอกผมที แต่ผมเดาว่าแก้วมังกรนะหัวมันจะแบบมีความวงรีแล้วก็มีเขียวๆเป็นหน่อบนหัวน่าจะใช่แหละแก้วมังกรอาบแดด มาดูชุดกันดีกว่านะครับและนี่ก็คือสกินใหม่ยอดมนุษย์ชุดสับปะรด เป็นพ่อหนุ่มหัวสับปะรดแต่งตัวออกแนวสไตล์ฮาวายพร้อมรองเท้าแตะคู่ใจนะครับใส่นาฬิกาด้วยนะอ่านาฬิกานี่โรเล็กเรือนทองแน่นอน ส่วนอันที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นคาตานะของสายฟรีจากกิจกรรมที่ผ่านมานะครับถ้าใครเก็บสะสมโทเค็นรายวันทันเนี่ยก็จะแลกคาตานะอันนี้ได้นะฮะมีใครทันไหมยกมือบอกนิดนึงเอ้ยยกมือไม่ได้สิผมไม่เห็นใครได้คาตานะอันนี้แล้วก็กดไลค์พร้อมกับคอมเมนต์นิดนึงนะครับจะได้รู้ว่าได้กันกี่คนไงแต่ส่วนตัวผมอะได้ตั้งแต่วันแรกเลยคือเขาให้เก็บโทเค็นวันละอันห้าวันมั้งถ้าจำไม่ผิดพอครบปุ๊บผมก็ได้เลยนะครับอ่าแต่ถ้าใครไม่ได้เข้าเล่นวันสองวันช่วงนั้นเนี่ยก็อาจจะอดนะฮะคาตานะสวยซะด้วยนะเป็นสายฟรีแต่ว่ามีออร่านะจ๊ะ อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work อ่าแต่นี่ไม่ใช่อีกี้นะครับอันนี้แจ็คกี้ที่ขับรถอยู่เนี่ย อันนี้แจ็คกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนรถบ่อยสงสัยไม่ work เฮ้ย airdrop สองโตนี่หว่าล้มหนึ่ง เหลือคนนะจ๊ะใกล้ๆเลย ขออนุญาตซ้ำฟางจะไม่ทน ฟางจะไม่ทนกับน้องรักพลอยให้ขวามาหนึ่ง ริมเนินหนึ่งตัวนะยืนยิ้มอยู่ริมเนินยิ้มไปตั้ง ice wall ไป เมื่อกี้เขาน่าจะกำลังจะบวกกับไอตี้ ice wall เนี่ยแหละแต่ผมมาพอดีไงเลยชาร์ตี้นี้แตก แตกหมดตี้นะอ่ะเฮ้ยและยิงมาก็ไม่ต่อให้จบด้วยนะเปิดให้อยากแล้วก็จากไปเฮ้ยในโดนมีสามโต ในโรงเรียนนี่หว่าอโลเลียข้อลาวนาอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆแล้วก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบยิงโรงเรียน คนอะไรวะยิงโรงเรียนล้มสอง น้องไข่เจียวชื่อน่ากินมากอุ๊ย ใครเคาะมาสนักเลย เหลืออีกหนึ่งโตอยู่ในโรงเรียนนะจ๊ะ เดี๋ยวผมจะโชว์วิชาครับ เครื่องดีด ล่อนขึ้นหลังคา นี่ เห็นแล้ววิ่งผ่านหน้าไปตัวหนึ่ง คนเมื่อกี้แหละ วิ่งอย่างนี้ก็ยิงฟรีสิครับ กำลังจะไปชุบเพื่อนแน่นอน ใครจะไปคิดล่ะ โอ้ย ล่างอีกหนึ่ง ใครจะไปคิดล่ะ ว่าจะมีมุมยิงบนหลังคา ใช่ไหม บ้านไม้ ออกมาสิ ไม่ออกด้วย ไม่ออกแบบนี้ ผมก็ยิงไม่ได้อะดิ เอาเฮ้ย ล้มล้มล้ม มอมุยไงครับ มอมุยไงครับ วันนี้เจอแต่คนชื่อน่ารักนะเนี่ย เดี๋ยวมอมุย เดี๋ยวไข่เจียว เออ พูดถึงไอ้ไข่เจียวนี่อ่านชื่อแล้วกลิ่นนี่ลอยมาเลยนะ โดยเฉพาะตอนดึกๆเนี่ยได้ข้าวไข่เจียวสักจานจะเป็นอะไรที่ดีใจมาก ไข่เจียวร้อนๆหอมๆ ตอนดึกนี่ชอบหิวนะเวลานั่งเล่นเกม แจ็คกี้นั้นเป็นสกอยพาแว้นรถบ่อยขับรถไปสเกิร์ต แจ็คกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนรถบ่อยสงสัยไม่ work วงบีบกลับมาที่บิมาสกินะครับ เฮ้ย แล้วใครล่อนลงแบบนี้ แปะหัวดิครับ เอ้า หลังมีด้วยเหรอ วงบีบไล่มาใช่ไหม นายนี่ช่างคิดเหมือนเราเหลือเกิน วงบีบมาแบบนี้เราก็ต้องเข้าวงนะ ช่วงเข้าวงนี่แหละเป็นอะไรที่ยิงกันมัน ซื้อชิปอัปเกรดก่อน อัพลูกซองขึ้นเวลสาม ซื้อ ice wall ด้วย ซื้อที่ซื้อ ซื้อกระสุนด้วย ซื้อหมดอ่ะ รวย late game เริ่มรวย รอไปสิบสี่ kill แล้ว เฮ้ย ซ้ายมาอีกหนึ่ง แต่ผมว่าขอขึ้นเนินก่อนนะจ๊ะ นู่น ปับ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 วันนี้เราเล่น เอ็ม หกสิบ Level สาม นั่งยิงนะครับ ความรัวเนี่ยไม่ต้องกลัวใครเลย แลกได้ทุกตัว เฮ้ย สายดีดเหรอ ดีดมาแบบนี้ เอ้า ลงเนินยิงไม่ได้ เฮ้ย บนก็มี ดีดมาสองตัว มาดิ ล้มไปหนึ่ง ล้มสอง หมดตี้ เมื่อกี้เสียงซ้าย ตรงโกดัง ไปตรงนั้น ไปเลยแจ็คกี้ ไปตรงนั้น มอมุยไงครับ ชื่อคุณคุณนะ กูกินทุเรียน <laughs> ไข่เจียวว่าหิวแล้ว เฮ้ย อุ๊ย มาเยอะจัง ก็มาดิครับ ล่วงหมดอะ เอ็ม หกสิบ ร้อยเมตร ไข่เจียวว่าหิวแล้วนะ เจอกูกินทุเรียนเข้าไปฮาเลย คิดได้ไงตอนตั้งชื่อถามจริง คือมันต้องมีความคิดแบบไหนตอนสร้างตัวละครและตั้งชื่อว่ากูกินทุเรียนเนี่ย มันต้องเป็นคนที่ create ขนาดไหน เอาจริงทุกวันนี้เล่นเกมนะผมยังไม่เคยมีชื่อนี้ในหัวเลย เดี๋ยวต่อไปจะตั้งบ้างแล้ว เวลาเล่นเกมผมจะตั้งว่ากูกินไข่เจียว <laughs> เออ ให้สิบคะแนนเต็มเลยไม่หักสำหรับความ create ในการตั้งชื่อ เป็นชื่อที่จำง่ายแล้วก็ได้ใจความกูกินทุเรียน เอาล่ะตอนนี้รอมา ยี่สิบเอ็ด คิวแล้วนะครับโหผมไม่ได้ยิงเยอะขนาดนี้มากี่เดือนแล้วครับเนี่ย รอไปครึ่งแมปมันเป็นจังหวะจริงๆที่เราวิ่งมาตรงจุดที่เขาเข้าวงกันเลยทำให้ยิงได้เยอะนะฮะ เฮ้ยข้างหน้ามีบวกกันอีกสองโต สองโตสองตี้จักจี้หัวใจเขาซัดกันอยู่แบบนี้ผมต้องค่อยๆย่องเข้าไปนะ จังหวะนี้ยอดมนุษย์ชุดสับปะรดวิ่งพ้นเนินมาเขาเห็นแต่ไอวอล เฮ้ยเจอแล้วขวาหนึ่ง หยอดระเบิดทำลายไอวอลไป แตกแน่นอน สองคนล้มหนึ่ง ล้มสองหมดตี้ เอ้ามาไม่ทันตอนเขาบวกกันนะดิก็คือว่าไอ้ตี้ที่โดนยิงอะตายไปแล้วใช่ไหมอันนี้คือตี้ผู้ชนะแล้วเราก็มาสวมรอยเป็นมือที่สามในขณะที่เขายังไม่พร้อม ยี่สิบสามคิวครับตอนนี้เหลือหกถ้าเกิดผมยิงหมดเนี่ยผมจะได้เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกได้ยี่สิบหกคนเลยนะเฮ้ยมันเยอะมากไปมุ้ยหน้าหนึ่ง สับยิงล้มหนึ่งเป็นไงล่ะ จอมมารโลกันเจอ เอ็ม หกสิบ นั่งลอยไปเฮ้ย วิขวาเข้า ก็มาดิครับ จ่อยิงระยะเผาขน หวานใจ ไอ สิบแปด โอเครู้เรื่อง ตอนนี้ก็เหลือคนสุดท้ายแล้วนะครับวงกำลังจะเริ่มบีบเรามาดูกันว่าวงจะบีบไปที่ไหนนะ โอ้โห วงหนีไปนิดนึงแต่ไม่ไกลครับผมว่าเข้าได้สบายไอวอลมีเยอะคนสุดท้ายผมว่าเขาน่าจะ แอบอยู่ฝั่งนู้นนู่นไงเห็นแล้ว พ่อหนุ่มเสื้อดำอยู่ในบ้านสองชั้นคนสุดท้ายนี่เดี๋ยวผมจะโชว์วิชาปราณคาตนะกระบวนท่าที่หนึ่งเฮ้ย เอ้าไม่ได้เล็งผมนี่หว่าเล็งแจ็คกี้สวยดิ รอให้หน่อย ปราณคาตนะกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟรีไล่ลำ จ้อจ้อจ้อ หัวแตก คาตนะสายฟรีก็ฟันแรงเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะเฮ้ย ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมยอดมนุษย์ชุดหัวสับปะรดก็คือตู้นี้นะเราจะได้ชุดสับปะรดหนึ่งชุดแล้วก็กล่องศพผลไม้รวมนะครับแล้วก็ได้กระโปรงกล้วยหอมจอมโซนอีกหนึ่งอัน กับราคาที่เสียไปก็ดูได้บนหน้าจอนี้เลยนะครับและตัดสินใจกันดูว่าคุ้มหรือเปล่านะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ